นักมวยจากสุราษฎร์ธานีนี่แหมถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับเต็มอิ่มเลยนะครับ4คู่นครราชสีมานะครับก็ไปเจอกันที่อำเภอคงนคร
กับคิมเบอร์โตโรมันไปแล้วก้องธรณีมาชั่นจำกัดเสียเนานะครับโอ้ซ้ายหลุสวนชีระรัตนวงศ์
อัดฉีดส่งกำลังใจมาให้กับนักชกของเราได้นะครับสำหรับแฟนๆที่รับชมผ่าน ปวดท้องท้องอืดจุกเสีย
ครับหรือสันติอุบลนะครับอุดรครับน้ำหนักเท่ากันครับ107คู่นี้ถือว่า
นะครับก้องธรณีแดงเอาขวาไปก้องมาซ้ายไปยาวๆขวามาตัดไม่ล้มล็อกไล่แขนไล่แขนตีได้ไหมอ้าวยังตี
เอาก่อนซ้ายไปก่อนหาขวาคืน
ทันทีครับขวาของแดงซ้ายของน้ำเงินครับ แน่กว่ากันครับนะหมิง
อ้าวลุ้นเลยคือดีด้วยนะครับโอ้ยอดีตยอดมวยนะก้องธรณีนี่แบบไหนแจ้งมาแจ้งเอาซ้ายไปน้ำเงินสิงห์สุราษฎร์นะครับเอาก่อนใครเอาก่อนได้เปรียบ
หลุดหลวมไม่ดีครับซ้ายดีครับแหมคิดช้าก็ซ้ายมาก่อนนะครับทางด้านแพ้ไฟเดียวหมัดมา ดูในกันหน่อยครับ ในตีได้ไหมถ้าพยายามจะขึ้นคอเอาคีบแหมไล่แขนไล่แขนไล่ขากัน
โยกเอาหัวหลุดอีกแล้วสิงห์สุราษฎร์ต่อยมานายล็อกไว้ไล่แขนไล่พาไปติดเชือกอ้าวตีได้ไหม ถ้าตีไม่ได้กรรมการต้องแยก
แม่รอหลุดโดนเลยครับ
แหมหลุดไปหลายครั้งแล้วนะครับก้องธรณีครับคือต้องกะระยะให้แม่นเอาโดนครับ
ถีบข้างหลังเอาซ้ายอีกดอกหนึ่งเอาขวาไปก้องธรณีลุยแล้วลุยแหลกปลายยกปลายยก ตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้ยังตีไม่ได้กรรมการ
ศรีอยุธยานะครับเรียนฟรีด้วยนะครับเรียนฟรีเรียนกับครูมวยไทยชั้นนำเลยนะครับมีประกาศนียบัตรทุกท่านเลยนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทท่านนายกสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มมาเรียนเชิญนะครับเรียนมวยไทยฟรีที่คลองสวนภูรีสอร์ทครับ
นี่จะทำผลงานได้ดีนะครับอ้าวซ้ายขวาคืนไปครับซ้ายครับยกบังได้อ้าวในขึ้นคอคีบไว้ พยายามจะจับคืนมาครับในมาต่อเนื่องไหมมันตีกันยังไม่
ซ้ายไปสิงห์สุราษฎร์ล็อกบนล็อกบน ล็อกขยมขยมขยาวขวดขยะมายังตีไม่ถนัด มาตียังบ่ายไปบ่ายมาเอ้ากรรมการแยกก่อน
ขวาหรือซ้ายซ้ายไปขวาคืนมาครับเหลืออีก1 นาทียก4มาสวนหมัดมาโอ้โหคู่นี้ไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วครับนะหมิง
เอ้านี่นะครับมาน้องออสเอ้ามันอย่างนี้เอาซ้ายไปสิงห์สุราษฎร์ เอ้าขยับอีกเอ้าโอ้ยขวาสวยเอ้าสิงห์สุราษฎร์ มาตีไปก้องธรณีมากระจับบนจับบนปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึง นิดนึงเอาล็อกไล่แขนตีไป
หวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เอาสี่ยกไว้ด้านหลังเลยนะครับดูยกนี้ครับว่าจะเป็นเกมของใครครับเชื่อว่าชิงดำอย่างแน่นอนครับก้องธรณีบอรุ่งโรจน์กับสิงห์สุราษฎร์ออูดอุดร พลาดนิดเดียวไม่ได้ยกนี้นี่หลุดหลวมนิดหน่อยไม่ได้เลยครับ
โอ้โหต่อยกันเร้าใจแล้วเบียดไปเบียดมาตลอดมาเตะเอ้าทีไปทีนึงก้องธรณี สิงห์สุราษฎร์ซ้ายน้ำเงิน
แต่ก็ เข้าใจนักมวยทั้งคู่แล้วก็ทีมงานทั้งคู่ครับ
อืดใบสุดท้ายไปไหนไปไหน น้ำเงินนะครับโอ้สิงห์สุราษฎร์ออุดรนะครับเป็นฝ่ายชนะก้องธรณีนะครับบอรุ่งโรจน์โอ้โหนี่แหละเฉียดเลย
โอ้โห